เดินมากลางเวทีเลยครับให้โชว์ให้ให้โชว์ให้พี่น้องเห็นว่า เดี๋ยวจะบอกว่ามารวยจูเนียร์มีจุดเด่นอย่างไรนะครับ มารวยจูเนียร์นะครับเป็นลูกของ เจ้ามารวยนะครับเจ้ามารวยก็เป็นลูกชายของป๋าเงิน กับแม่เขาหักนะครับนั่นคือพ่อสายพ่อเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ย สายพ่อคือมารวยนะครับพอถ่ายทอดมาถึงมารวยจูเนียร์นะครับก็จะมี ลักษณะของเหล่าเงินอุทัยที่ถ่ายทอดมาให้เห็นนะครับก็ในเรื่องความตรงของแนวสันหลังนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่เล็บใหญ่กับเล็บน้อยชิดกันอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของเงินอุทัย จุดเด่นอีกส่วนหนึ่งที่เด่นมากนะครับแล้วก็ กรรมการก็จะเห็นในหลายๆสนามเลยแล้วพี่น้องก็ฝากพี่น้องลองพิจารณาดูนะครับว่าการพัฒนาควายนะครับ ดูตัวอย่างนะครับถ้ามีตัวอย่างจุดเด่นที่ดีก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับตัวนี้คือถือว่าเป็นควายที่มีสะโพก ในยุคนี้ถือว่าน่าจะที่สุดนะในเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกนะครับกล้ามเนื้อสะโพกตัวนี้นะครับมีความกว้างนะครับจะอันนี้ถือว่าเดี๋ยวจะให้ดูในสายส่วนเดี๋ยวให้ดูตัวควายด้วยนะดูเทคนิคการจูงของคนควายด้วยว่าเทคนิคการจูงหรือการบังคับควายในสนามประกวดนั้นพี่น้องต้องทำอย่างไร นะครับมารวยจูเนียร์ก็คือ พอดูส่วนหน้าเขาส่วนหน้าเขาก็เขาเปิด องศาเขาเปิดดีนะครับเขาเปิดกว้างและคอดีคอใหญ่นะครับคอต่อหัวคอต่อตัวถือว่า smooth กลมกลืนกันดีแนวหลังตรงนะครับแต่จุดเด่นจุดแข็งที่สำคัญคือเรื่องของสะโพกนะครับ สะโพกซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่มีคะแนนเยอะสุดก็มีกล้ามเนื้อเยอะที่สุดนะครับ สะโพกของมารวยจูเนียร์นะครับมีความกว้างด้านบน มีความกว้างอย่างที่ผมบอกว่าสะโพกควายนะครับจะต้อง ถองออกข้างๆนะครับ ทั้งช่วงบนการเก็บกระดูกหลายตัวนะครับการเก็บกระดูกช่วงบนเนี่ยจะไม่มิดแต่มารวยเก็บกระดูกช่วงบนมิดนะครับช่วงบนมิดไม่พอนะครับยังมีเนื้อที่ออกมาด้านข้างด้วย ควายบางตัวเก็บข้างบนมิดก็จริงนะครับแต่สะโพกเป็นสามเหลี่ยมเป็นรูปลิ่ม หรือเป็นรูปพีระมิดอันนั้นก็ไม่สวยนะครับกล้ามเนื้อจะน้อยกว่านี้ อันนี้เต็มด้านบนนะครับส่วนด้านล่าง ด้านล่างพี่น้องดูด้านท้ายจะเห็นชัดเจนว่ากล้ามเนื้อย้อยซอกขาหลังกล้ามเนื้อจะเป็นมัดนะครับกล้ามเนื้อเยอะมากนะครับ แล้วก็รูปทรงลำตัวกระชับนะครับการเก็บกระดูกของลำตัวนะครับดูด้านข้างเมื่อมองจากด้านหน้า หรือมองจากด้านท้ายเราจะเห็นได้ว่ากระดูกด้านข้างซี่โครงไม่ปนเลยนะครับ ลงลำตัวกระชับดีมากอันนี้ถือว่าเป็นทรงควายงาม ทรงควายประกวดทรงควายงามที่ลำทรงลำตัวดีนะครับพี่น้องถ้ามองดูด้านข้างเนี่ยควายบางตัวจะเห็นกระดูกซี่โครงโปนกระดูกไหล่หน้าปนโปนเก็บไม่มิดอันนี้ก็มารวยเป็นแนวเดียวกันเลยครับจากแต่หน้า หน้าซี่โครงท้ายให้เป็นแนวเดียวกันเลยนะครับนี่คือจุดเด่นของมารวยจูเนียร์นะครับ พูดถึงเรื่องการจูงควายนะครับการจูงควายก็อันนี้ก็อาจจะเห็นเพื่อนกลับไปหมดเลยนะอาจจะไม่อยู่อะไรเงี้ยอาจจะบังคับยากหน่อยนะครับ การจูงควายในสนามประกวดนะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่า การจูงควายถ้าท่ายืนอยู่นิ่งนะครับพี่น้องอย่ายกหัวมากนะครับให้ยกหัวแค่เสมอไหล่ ให้ยกหัวควายแค่เสมอไหล่ก็พอนะครับอย่ายกเกินอย่ายกเกินคอ ถ้ายกเกินคอหนึ่งจะดูข้างๆก็ดูไม่สวย ยกหัวมากหลังแอนนะฮะยกมากหลังแอนรูปทรงไม่สวยงามตามไปด้วย นะครับเอายกแค่ประมาณแค่นี้ครับเราอยากเห็นแค่นี้กรรมการไม่อยากเห็นเลยนะครับพี่น้องยกหัวแหงนขึ้นไปบนฟ้าเชียว บางตัวคองอขึ้นไปไม่สวยขอแค่นี้พอครับหัวแค่เสมอไหล่ พี่น้องบางคนเผลออีกนะครับการจับจูงควายแบบนี้คือจับจูงที่ดีคือจับสะพายนะครับถ้าพี่น้องไม่จับสะพายพี่น้องจับเชือกกันเดียวควายบางตัวเขาเมื่อยคอนะเขาหัวเขาก็ต่ำลงก็กลายเป็นควายหัวต่ำไปอีกเพราะฉะนั้นการจูงควายในสนามประกวดพี่น้องเลี้ยงควายมา สามสี่ เดือนนะครับเลี้ยงควาย สามสี่ เดือนมาโชว์ในให้กรรมการดูไม่เกินครึ่งชั่วโมงกรรมการดูไม่เกินครึ่งชั่วโมงต่อตัวหรอกเพราะมีเยอะในสนามประกวดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยง สามสี่ เดือนเสียเวลาเลี้ยงมาแต่มาเสียท่าในสนามประกวดก็ได้ถ้าไม่รู้จักเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องการจับจูงควายต้องจับแบบนี้ครับจับสะพายอย่าเอาเชือกพันมือ ถ้าเชือกพันเผื่อควายตกใจแล้วเนี่ยมันลากเราไปเนี่ยแกะไม่ออกเดี๋ยวมือบาดเจ็บได้นะครับ จับไม่ให้อย่าเอาเชือกพันมือ เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราสามารถหลุดจากมือได้อันนี้คือจับไม่ถูกต้องและการจับสะพายบางคนนะครับพี่น้องบางคน ควายปกติจะถนัดด้านซ้ายจริงไหมครับ พอถนัดด้านซ้ายปุ๊บเนี่ยบางคนเข้าสนามประกวดจับสองสะพายเขาไม่เคย นะครับควายไม่เคยถูกจับสองสะพายมาก่อนพอถูกจับในสนามสองสะพายดิ้น เอาไม่อยู่เพราะอะไรเขาไม่รู้ว่าเราจะให้ทำอะไรใช่ไหมครับตอนฝึกมาอยู่นอกสนามจับด้านเดียวแบบนี้แต่พออยู่ในสนามยึกยักยึกยักจับหน้าขยับซ้ายขยับขวา ไม่อยู่หรอกครับเพราะเขาไม่เคยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจูงควายต้องจูงด้วยเชือก เวลาจูงจับนิ่งจับด้วยสะพายหัวก็จะได้ไม่ตกเราจะได้ดูระดับไหล่ นะครับเพราะถ้าพี่น้องไม่จับสะพายจับแต่เชือกอย่างเดียว เราก็เพลินเราก็มัวมองแต่ เอฟ ซี อยู่ข้างๆนะครับควายก็หัวตกลงไปกรรมการมองเห็นพอดีเลยอ๋อควายตัวนี้หัวต่ำเสียท่าไปเลย
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร